สวัสดีค่ะ เสื้อสวยมาอีกแล้ว ตัวนี้ไซส์50นะคะลูกค้า ติดกระดุมกันนะ มี เจาะข้างหลังติดกระดุมหน่อยนะคะ เพราะเป็นคอเต่า สวยงามมากๆ มาอีกแล้วสีครีมมีเป็นม้วนเลยนะคะลูกค้า ลูกค้าชอบไหม เป็นคอเต่านะคอเต่านะ แขน นี่สวยงามมากๆเลย ส่งให้ลูกค้าก่อนนะ เดี๋ยวจะตัดพวกทีเดียวหลายตัว ตัวนี้ลูกค้าด่วนตีด่วน ลูกค้าจะต้องการใส่เร็ว เลยต้องไปก่อนนะคะ1ตัว เดี๋ยว ตามอีกหลายตัวนะคะลูกค้า ตัวนี้ กำลังจะไปส่งต้องดูก่อน ต้องให้ลูกค้าดูก่อน ตัวนี้ตีด่วนนะคะลูกค้า เพราะลูกค้าจะใส่ ลูกค้าจะใช้งานแล้วค่ะ นี่เลย ลูกค้าจะใช้งานแล้ว นี่ผ้าสวยนะคะลูกค้า ตัวนี้อก50นะคะลูกค้า ไหล่17นี่ ใส่ไม้แขวนก่อน นี่ผ้ามีเยอะนะคะลูกค้า สีดำก็มี สีขาวก็มีนะคะลูกค้า เยอะเลย อันนี้ลูกค้าจะตีด่วน เดี๋ยวส่งด่วนให้นะคะลูกค้า นี่เลย แล้วจัดระเบียบก่อน คอเต่าเต่า คอเต่าเต่า คอเต่า หนุนไหล่เล็กน้อยนะคะลูกค้า เพื่อไม่ ให้ไหล่ดู ให้ไหล่ดูสวยงาม ช่างจะหนุนไหล่ให้หน่อยหนึ่งนะ นี่เลย สวยงามที่สุดเลย ตัวนี้ยาว 27 นะคะลูกค้า เพราะลูกค้าตัวใหญ่ นี่ ไม่ใช่ 27 27 ตัวขาว ตัวนี้เท่าไหร่อ่ะ ช่างก็ลืมแล้วเดี๋ยวนะ ยาว22ครึ่งค่ะลูกค้า22ครึ่งนะคะตัวนี้อก50ไหล่17ยาว22ครึ่ง สวยงามเลยเห็นไหม สวยงามตรงนี้มันเป็นคลื่นของดอกลูกไม้นะคะลูกค้า มันเป็นคลื่นของดอกลูกไม้นะคะเนี่ยสองข้างเนี้ย นี่เลยสวยงามที่สุดเลยลูกค้า นี่เลย ลูกไม้ทั้งด้านหน้าด้านหลังนะคะลูกค้า ไม่มีผ้าพื้นปนนะคะ สนใจสั่งตัดได้เลย 1,250 บาทนะคะลูกค้า เดี๋ยวช่างไม่ได้เปิดไฟ อ้าวดูใหม่ดูใหม่แจ่มขึ้นเลยอ้าวไหนไม่สว่างขึ้นเลยช่างไม่ได้เปิดไฟ ลืมไปโทษที นี่เลย สวยงามที่สุด นี่เลยสวยงามที่สุดเลย อก50ไหล่17นะคะลูกค้า แขนยาว15กำลังงามกำลังงามไซส์คุณนายนะเนี่ย ไซส์คุณนายเลย นี่สวยงามแจ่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 ม 1,250 บาทนะคะลูกค้า โอนได้เก็บปลายทางได้นะคะลูกค้าได้2อย่างเลย ถ้าลูกค้าไม่สะดวกโอนปลายทางก็ได้นะคะลูกค้าเก็บปลายทางได้เลย นี่เลย ช่างมีผ้ามาเป็นม้วนนะคะลูกค้าเดี๋ยวช่างจะไปยกม้วนผ้าให้ดู นี่ช่างมาเป็นม้วนเลยค่ะลูกค้าลูกค้าสั่งเยอะนี่ช่างมาเป็นม้วนเลยยังไม่ได้แกะเลยค่ะ นี่ผ้ายังไม่ได้แกะเลย นี่ สั่งตัดได้เลยนะคะลูกค้านี่เลย 1,250 บาท เก็บปลายทางได้นะคะลูกค้า ลูกไม้ด้านหน้าด้านหลังนะคะลูกค้าไม่มีผ้าพื้นปนนะคะลูกค้า นี่เลยสวยๆอย่างนี้เลย สวยๆอย่างนี้เลยนี่ สั่งตัดสั่งซื้อได้นะคะลูกค้า นี่ รับไม่อั้นนะคะลูกค้า ม้วนนี้ได้ประมาณอีกสัก มัน50 เมตรนะลูกค้า50 เมตรก็ได้อยู่ประมาณ40 ตัว30 กว่าตัว นี่ เดี๋ยวหมดแล้วไปเอาใหม่ค่ะลูกค้า นี่เลยงามๆเลยนี่ช่างจะไปส่งให้ลูกค้าก่อนนะ ลูกค้าเดี๋ยวช่างไปส่งให้ลูกค้าก่อนนะอันนี้เสื้อตัวนี้ ลูกค้าจะรีบใช้ นี่อะไรอ่ะได้ใช่ไหม ได้ ขอบคุณนะคะลูกค้าสั่งตัดสั่งซื้อได้นะคะลูกค้า add ไลน์หาช่างเลย add ไลน์หาช่างได้เลย เข้ามาสอบถามก่อนก็ได้นะคะลูกค้า 1,250 บาทนะคะลูกค้าส่งฟรีนะคะลูกค้า นี่เลยงามๆเลยผ้ามาเป็นม้วนนะคะลูกค้านี่ผ้าเป็นม้วนนะคะผ้าเป็นม้วน เนี่ยผ้าเป็นม้วนนะคะลูกค้า ได้เลยขอบคุณนะคะขอบคุณนะคะ